มาคุยกันเรื่องของวัสดุไม้แพงไม้ถูกเนี่ยมันมีความแตกต่างเรื่องของอะไรบ้าง
ก็รองรับการขึ้นเอ็นเนี่ยไม่ได้สูงนะ เอาไปตีหน้าบ้านเนี่ยก็ตีได้ละมันก็ป้องป้องอะไรอย่างเงี้ยตีสนุกมันทำให้เวลาเราตีเนี่ยไม้เรากระทบลูกเนี่ยมันจะลดแรงสั่นสะเทือน
ลดแรงสั่นสะเทือน
feel ที่เราได้ตีแบบว่าไม้ตัวท็อปเนี่ยเรารู้สึกว่ามันนุ่มมือกว่ามาก
You're listening to The Collection Room by Jongnow. สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแหวนและพี่เปอร์นะคะ ก็อยากจะชวนทุกคนนะคะมาคุยกันเรื่องอุปกรณ์แบดมินตันนะคะ แน่นอนว่าก่อนที่เราจะไปตีแบดมินตันเนี่ยก็จะต้องมีอุปกรณ์ที่เรียกว่าไม้แบดมาก่อนเนาะซึ่งวันนี้เนี่ย topic ของเราเนี่ยก็จะมาคุยกันเรื่องของวัสดุไม้แพงไม้ถูกเนี่ยมันมีความแตกต่างเรื่องของอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่น วันนี้เนี่ยที่เรามาพูดคุยกันเนี่ยเราจะเห็นแชทที่เข้ามาใน message ของเราเนี่ยจะมีคนถามมาตั้งแต่ขอราคาไม้แบดมินตันที่ไม่เกิน หนึ่งพัน บาท หรือคู่ละเจ็ดร้อยบาทเนี่ยแบบนี้ดีไหมนะคะกับแบบราคาที่แบบสูงสุดในตลาดตอนนี้เลยที่มีอยู่เนี่ยก็ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะแล้วก็วันนี้หยิบมาสองตัวนะคะ
อืม
เป็นไม้รุ่นรุ่นกลางก็ไม่ได้ถูกมากนะคะ ก็เป็นไม้รุ่นกลางๆนะคะ แต่ว่าเป็นไม้รุ่นเริ่มต้นที่ดีนะคะ สองพัน บาทนะคะ กับไม้รุ่นท็อปของทาง Yonex เลยเนี่ยก็คือตัว Nanofair หนึ่งพัน แซด นะคะ ที่ราคาเนี่ย หกพัน ทะลุขึ้นไปแล้วนะคะ สองตัวนี้ราคา สองพัน กับ หกพัน เนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งแต่ไม้แบบเดินเข้าห้างแล้วเจอโซนที่ขายแบบอุปกรณ์กีฬาที่เอาไว้ตีสนุกแล้วกันนะคะ ในราคาแบบห้าร้อยบาท สามร้อยบาทแบบนี้ค่ะ พี่เปอร์คะ เรามีความแตกต่างในเรื่องของวัสดุยังไงบ้าง อุปกรณ์พวกนี้
เริ่มต้นเลยนะครับ มันก็ไม้ที่ราคาคู่ละ เจ็ดร้อย แปดร้อย ไม่เกินพันเนี่ย ก็จะทำมาจากวัสดุพวกอลูมิเนียมเนาะ อาจจะเป็นผสมเหล็กผสมอะไรเนี่ย แต่ว่าไม้พวกเนี้ยมันก็จะมีพวกข้อต่อ ข้อต่อพวกเนี้ยเออ มันไม่ได้แข็งแรงนัก ก็รองรับการขึ้นเอ็นเนี่ยไม่ได้สูงนะ เอาไปตีหน้าบ้านเนี่ยก็ตีได้ละ มันก็ป้องป้องอะไรอย่างเงี้ย ตีสนุกอ่า
เคยซื้อมาตีเหมือนกัน เอามาตีในสนามแบดนะคะ
อ่า
คือถ้าสมมุติว่าเราอยากได้แรงในการที่เหวี่ยงไปสุดๆเลยเนี่ย ไม่ต้องแบบว่า control อะไรเยอะมันตีได้ค่ะ
อืม
มันตีได้
ตีได้
แต่ว่าถ้าสมมติว่าจะต้องใช้การ control ในการหยอดหรือการใช้ลูกเล่นต่างๆเทคนิคต่างๆเนี่ย
อืม
อาจจะต้องใช้ความสามารถเพิ่มขึ้นมานิดนึงแล้วนะคะ
อ่า แล้ววัสดุเนี่ยพอรุ่นมันขยับขึ้นมาเนี่ยวัสดุมันก็จะดีขึ้นตามขึ้นมาเนาะก็จะมีการใช้คาร์บอนไฟเบอร์และเข้ามาผลิตไม้แบตนะมีตั้งแต่เกรด สามสิบ ที สี่สิบ ที แล้วก็ ห้าสิบ ที ซึ่ง สี่สิบ ที กับ ห้าสิบ ที เนี่ยส่วนใหญ่จะเจอในไม้รุ่นท็อปละอย่างเงี้ยตัวเนี้ยส่วนใหญ่ในไม้รุ่นกลางๆเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นอาจจะเป็นพวก สามสิบ ที แต่ไม่ใช่ว่า สามสิบ ที เนี่ยมันไม่ดีจนห่างกับไม้รุ่นท็อปเลยนะไม่ถึงขนาดนั้น
ก็เป็นเกรดที่สามารถตีได้แล้วนะคะ เป็นเกรดที่สามารถใช้ตีได้สนุกในก๊วนทั่วไปแล้ว
ใช่ใช่
ทีนี้มาพูดถึงตัวคาร์บอนนิดนึงว่า
ใช่
เฮ้ยไม้แบดเนี่ยมันใช้วัสดุคาร์บอน คาร์บอนมันคืออะไร
คาร์บอนก็คือคนเคยเห็นนะนึกถึงพวกถ่านพวกอะไรพวกเนี้ยถ่านคือคาร์บอนเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมีกรรมวิธีในการผลิตพวกนี้มาเป็นเส้นใยพอเส้นใยเสร็จแล้วเขาก็มาทอเป็นแผ่นเหมือนมาทอเป็นผ้านี่แหละเสร็จแล้วเขาก็จะจากผ้าจากแผ่นคาร์บอนเนี่ยเขาก็จะมาพันขึ้นรูปไปเป็นพวกไม้แบตเนี่ยเป็นโครงไม้แบตอย่างเงี้ยให้ให้เราใช้งานในปัจจุบันเนี้ย
ซึ่งเกรดของคาร์บอนเนี่ยถ้าสูงๆเนี่ยก็จะเป็นคุณภาพที่ค่อนข้างดีหน่อยเนาะความทนทานสูง
อ่าใช่มันจะมีความเบา มีความแข็งแรงและมีความยืดหยุ่นสูงตามเกรดขึ้นไปเลย
แล้วเมื่อกี้พูดถึงวัสดุของคาร์บอนเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมาดูวัสดุตัวท็อปที่เรานำมาให้ดูแล้วกันนะคะ พอดีว่าเห็นข้างในมันมีตัวโฟมอยู่ถ้าเป็นรุ่นท็อปท็อป
อ่า โอเค สืบเนื่องมาจากว่าแล้วไอ้รุ่นกลางๆเนี่ยกับรุ่นรุ่นท็อปเนี่ยมันต่างกันยังไงเนาะก็คือนี่แหละสิ่งที่ต่างกันก็คือเทคโนโลยีเรื่องการซับแรงสะเทือนไม้รุ่นท็อปเนี่ยจะมีการฉีดโฟมเข้าไปในในเนื้อของไม้ในส่วนของเฟรมไม้อ่ามันทำให้เวลาเราตีเนี่ยไม้เรากระทบลูกเนี่ยมันจะลดแรงสั่นสะเทือนเวลาลูกมากระแทกกับเอ็นเนี่ยมันช่วยลดไปเยอะเลยฉะนั้น
อืม เฟรมไม้ ลดแรงสั่นสะเทือน
feel ที่เราได้ตีแบบว่าไม้ตัวท็อปเนี่ยเรารู้สึกว่ามันนุ่มมือกว่ามากมากกว่าตัวกลางๆ
แต่คำถามก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เกิดการเปรียบเทียบหรือว่าเราตีอาจจะแบบเป็นไม้ตัวแรกของเรานะคะโดยส่วนมากเหมือนเชื่อว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะสัมผัส
อืม อืม
feeling นี้ได้นะคะสำหรับตัวเริ่มต้นที่มันอาจจะไม่ได้มีตัวชั้นโฟมในการรองรับแรงกระแทกแต่ว่าเทคโนโลยีสมัยนี้เวลาที่เขาใช้ในไม้รุ่นประมาณสัก
อืม
พันห้าร้อย ถึง สองพัน เนี่ยเดี๋ยวนี้เกรดหรือว่าความคงทนของไม้มันค่อนข้างสูงขึ้นแต่ว่าคนที่มาเริ่มเล่นแบดมินตันใหม่ๆไม่ได้อาจจะแยกออกได้ได้ทุกคนนะคะก็คือตัวรุ่นท็อปก็จะมีเทคโนโลยีที่ที่บอกเนาะก็คือตัวคาร์บอนเกรดสูงแล้วก็ตัวชั้นโฟมที่สามารถรองรับแรงกระแทกได้แต่เทคโนโลยีที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละรุ่นท็อปเนี่ยเขาก็จะมีการนำเสนอหรือการพูดถึงเช่น
อืม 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 เรียกชื่อออกต่างกันออกไป
อืมตัวอย่างได้ไหมคะพี่เปอร์อ่ะอย่างตัวรุ่นท็อปของ
อืม
หนึ่งพัน แซด ตัวนี้
ตัวเนี้ยอย่างเช่นตัว Yonex เขาก็เรียกตรงนี้นะว่าเป็น Sonic Flare อะไรนี้ใช่ไหมช่วยในการส่งแรงออกไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นการออกแบบไม้ให้มันช่วยส่งแรงเวลาตีออกไปใช่ไม่ว่าจะ
เฟรมแบน
frame เป็น aerodynamic แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยช่วยให้หน้าไม้มันไวขึ้นมากอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยจะเรียกเรียกไอ้พวกเนี้ยว่ายังไงนะแล้วก็พวกเนี้ยเทคโนโลยีพวกตัวท็อปท็อปเนี่ยมันจะมีตัวเขาเรียกว่า T-joint เนาะอย่าง Yonex เนี่ยจะมีตัว T-joint ที่ฝังมาในตัวนี้เพื่อให้ตรงเนี้ยข้อตรงเนี้ยมันแข็งแรงทำไมต้องให้ตรงนี้มันแข็งแรงเพราะว่าตัวเนี้ยมันรับแรงดึงค่อนข้างเยอะระหว่างหัวไม้เนี่ยหัวไม้กับตรงเนี้ยสังเกตว่าไม้เนี่ยที่ไม่แข็งแรงเนี่ยเวลาขึ้นเอ็นปั๊บเนี่ยพอขึ้นเอ็นตึงๆเนี่ยบางตัวเนี่ยขึ้นแค่สิบแปดปอนด์เนี่ยไม้เบี้ยวเลยหน้าไม้เบี้ยวเลยคือไม้มันเฟรมมันไม่แข็งแรงอะแล้วแรงดึงตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันจะค่อนข้างมาก
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าอย่างรุ่นท็อปๆขึ้นไปเนี่ยเอกลักษณ์ในแต่ละไม้ก็เหมือนคนเนาะก็จะแตกต่างกันไปอย่างเช่นตรง T-joint ของตัว หนึ่งพัน แซด เนี่ยจะค่อนข้างใหญ่กว่าคนอื่นเลยนี่เขาเรียกว่าเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีไหมคะ
อ่า อันนี้เข้าใจว่าเพราะว่าเขาออกแบบเฟรมให้มัน aero มากๆอะไรเงี้ยทำให้เฟรมมันมันแบนเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าดูฝั่งเนี้ยมันมันจะลู่ลมมากแต่ว่าไปหนาตรงนี้มันเลยต้องลองทำให้เฟรมตรงคอเนี่ยมันรองรับความบางที่บางตรงลงแล้วก็หนาขึ้นตรงเนี้ย
แต่ว่าอย่างตัวรุ่นอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวก็ลองดูนะคะว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยก็จะมีจุดขายที่แตกต่างกันออกไปนะคะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยสำหรับการเลือกไม้สำหรับมือใหม่เนี่ยเริ่มต้นเลยก็คืองบประมาณก่อนเราตั้งงบประมาณในใจที่เราสามารถ
อืม
afford มันไหวนะคะบางคนอาจจะแบบ
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย หรือ สองพัน นะคะสองก็คือให้ไปดูที่สไตล์การตีเนาะพี่เปอร์เพราะสไตล์การตีเนี่ยต้องดูว่าเราชอบเป็นคนบุกไหมนะคะเป็นคนชอบรับวางหรือเป็นคนที่ชอบเล่นไม้หน้าไม้ไวๆนะคะเช่นสวนดาดเป็นต้นนะคะก็จะมีคำถามที่ว่าอยากตบหนักขึ้นควรใช้ไม้หนักไหมหรือไม้หนักๆ
อืม อ่าใช่ อ่า อ่าใช่ใช่
สามยู อะไรแบบเนี้ย
อ่า มีคำถามมาบ่อยๆว่าอยากตบหนักขึ้นอ่ะใช้ไม้หัวหนักเนี่ยได้ไหม ก็ได้นะ แต่ว่ามันไม่ได้มาไม่ได้เสมอไป ไม่ใช่ว่าทุกครั้งถ้าคุณใช้ไม้หัวหนักแล้ว มันจะเป็นแบบทำให้คุณตบหนักขึ้น อาจจะเป็นบางคนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าการที่ทำให้เราตบหนักขึ้นเนี่ยมาจากพื้นฐานท่าทางในการตบของเรา
เบสิก
basic ในการตบของเราว่าเรามีการส่งแรงมาตั้งแต่ขา การบิดตัวการเปิดไหล่ถูกต้องไหม และการส่งแรงตั้งแต่ขานะหลังไหล่
เอวอะไร
แขนมาข้อมือเนี่ยมันส่งมาถูกต้องไหมอะไรอย่างเงี้ย อีกเรื่องนึงก็คือตามหลักฟิสิกส์เนี่ยบางทีคนเนี่ยใช้ไม้หัวหนักไม่พอนะก็ไปใช้น้ำหนัก สาม ยู อีกเข้าไปอีก เพราะว่าอยากจะตบให้มันหนักขึ้น เพราะเขาบอกกันว่ายิ่ง สาม ยู ยิ่งตบหนักใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่เสมอไปอีกเหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่าเรามีแรงพอไหมที่จะเหวี่ยงมันนะครับอย่างเช่นเราใช้ไม้ สาม ยู แต่เราไม่มีแรงเหวี่ยงมันอะ ทำให้ความเร่งอะมันไม่มีเราสร้างความเร่งให้ไม่ได้
เหมือนเราถือเรายังถือไม่ไหวเลย
ใช่เราสร้างความเร่งไม่ได้มันก็กลายเป็นว่าแทนที่เราจะตบแรงพอใช้ไม้หนักขนาดนั้นมันก็เบาแต่พอเราลดลงมาเป็น
นะคะ
สี่ ยู เราสร้างความเร่งให้ไม้มันได้อ่ากลายเป็นว่าลูกเราแรงขึ้นตรงนี้ก็ต้องดูด้วยว่าแรงเราเนี่ยมันมันได้ไหมตีได้ไหมไม้
อืม
สาม ยู หรือ สี่ ยู หรือ ห้า ยู หก ยู
จริงๆแล้วเนี่ยโดยมือทั่วๆไปนะคะถ้าไม่ได้แข็งแรงระดับนักกีฬานักกีฬายังใช้ สี่ ยู เลยนะคะก็ไม่ต้องโหดถึงขนาด
ใช่
สาม ยูนะคะไม่ใช่ว่าเอ้ย
สามยู
สาม ยู จะจะหนักหรือว่าหัวหนักเนี่ยจะตบแรงเสมอไปนะคะก็ดูที่ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อของเราในการที่ว่าเราถือไหวไหมนะคะมีแรงที่จะส่งแรงปะทะนั้นได้หรือเปล่านะคะถ้าโอ้ให้คะแนนวัสดุอุปกรณ์เนี่ยแบบเต็มสิบเลยแต่ว่าเรานี่โอ้โหไม่เคยเวทเลยไม่เคยออกกำลังกายเป็นไม้แรกของเราเลยอยู่ดีจะไปใช้เนี่ยเราอาจจะดึงประสิทธิภาพของไม้ออกมาได้ไม่เต็มที่
ใช่ใช่ อืม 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 อ่าใช่ ใช่ก็กลายกลายเป็นว่าเราใช้มันไม่ได้เต็มประสิทธิภาพอะเพราะว่าเราเราแรงไม่ถึง
อืม ค่ะโอเคถ้าสมมุติว่าใครที่มีคำถามเรื่องไม้แบดมินตันเนาะก็อยากเชิญชวนนะคะลองเข้ามาพูดคุยนะคะที่ ไลน์ แอดจองนาวนะคะก็เดี๋ยวพวกเรานี่แหละจะช่วยเข้าไปให้คำแนะนำนะคะอย่างเช่นสมมติว่าใครที่มีงบประมาณประมาณนี้พอจะเป็นไม้แบบไหนได้บ้างนะคะแต่ว่าถ้าสมมติราคาที่แบบเจ็ดร้อยเลยอันนี้ก็ก็คิดอยู่เหมือนกันว่าจะแนะนำไม้ไหนดีอ่าถ้าสมมุติว่าเป็นระดับเจ็ดร้อยบาทอันนี้อาจจะมีความคงทนไม่ค่อยสูงมากนักนะคะเราอาจจะแนะนำที่ราคา
อืม อืม
หนึ่งพัน บาทขึ้นไปจะได้ใช้ได้ยาวๆเนาะเวลาที่เอ็นขาดเนี่ยเราจะได้ไปขึ้นเอ็นใหม่ได้นะคะเพราะว่าถ้าไม้คู่ละเจ็ดร้อยบาทเนื้อตกอันละสามร้อยบาทเนาะการขึ้นเอ็นสมัยเนี้ยหนึ่งไม้เนี่ยโอ้เขาไม่ขึ้นให้ด้วยนะ
ร้านชอบปฏิเสธ ร้านชอบปฏิเสธไม่ขึ้นให้อืม
ไม่ใช่แค่ราคาเอ็นสามร้อยบาทไม้สามร้อยบาทนะคือร้านจะไม่ค่อยขึ้นให้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะลงทุนครั้งหนึ่งอยากให้ใช้ได้นานๆเนี่ยก็ลองเข้ามาเดี๋ยวเราจะลองหาไม้แบดมินตันที่เหมาะและใช่สไตล์ของคุณนะคะจบคลิปนี้แล้วอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์และ subscribe ให้กับช่อง Jongnow ของเราด้วยนะคะ